ผาชะนะไดครับ รับตะวันก่อนใคร รับตะวันใหม่ก่อนใครในสยาม ที่ผาชะนะได อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี อุทยานแห่งชาติผาแต้ม ป๊าด พี่น้อง วิวงามกะด้อ เฮาย่างมาจากทางพู้นครับ หน้าผาสูงชันเลย สุดยอด วิวงาม วิวงามกะด้อ รับตะวันก่อนใคร ที่ผาชะนะได อันตรายหน้าผาสูงชันนะครับทุกคน เราอย่าไปใกล้หน้าผานะครับ เนี่ย วิวงามมากเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ครับ จุดเช็คอิน อีกหนึ่งแลนด์มาร์ค อันซีนอุบลราชธานี ผาชะนะได อุทยานแห่งชาติผาแต้ม อันตรายหน้าผาสูงชัน นี่นะครับ ทุกคนระวัง มุม 360 องศา กล้องคือจะจ่า